เราเป็นติ่งนางงามพอมาเป็นนางงามเองจริงเราต้องปรับตัวไหม
ค่ะ เราจะเดินไงให้แฟนนางงามชอบก็เดินเป็นนางแบบหน่อยนึง
ยังไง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 
ก็ แต่ว่าด้วยความที่เป็นนางแบบแต่เรามาประกวดนางงามเราก็จะต้องมีความสง่าอยู่
เออเออ แล้วมันก็จะมั่นใจหน้า fierce ตลอดเวลาไม่ได้
ใช่ ไม่ได้ค่ะจะแบบว่า strong อย่างนี้ไม่ได้นะคะ
อ่า โอ้โหไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
อย่างนี้ไม่ได้ค่ะเดี๋ยวกรรมการตกใจฉะนั้นเราก็จะต้องเดินแบบว่า
เออเออเออ
smart สวย
เออว่าแต่พี่เขย่งทำไมวะเนี่ย
แต่ว่ายิ้ม ใส่รองเท้าแก้วอยู่ ก็เดี๋ยวหนูเดินให้ดูนะคะนี่เป็นกรรมการเราก็จะเดิน
เออเออ อ่ะ ค่ะ อ๋อมันจะช้าลงนิดนึง
จะเขาเรียกเนิบนิดนึงแต่ว่า เขาเรียกมัน smooth มากขึ้น
อ๋อ อ่ะพี่จะลองดู
เราจะไม่ฉับฉับ
อ๋อถ้านางแบบก็จะปึ้งปึ้งปึ้ง
ฉับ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  ยิ้มด้วยค่ะยิ้มด้วยค่ะสวยค่ะสวยค่ะยิ้ม เก็บฟันค่ะเก็บฟัน
หมุน แล้วหมุนตัวตอนหมุนนะ
อ๋อถ้าหมุนเนี่ยจะไม่เหมือนนางแบบถ้านางแบบจะแบบว่าอย่างนี้ใช่ไหมคะ
เออเออ เออ อ่า
ประมาณนี้แต่ว่าถ้าเป็นนางงามใช่ไหมคะเราก็จะแบบว่า
อ๋อมันก็
จะยิ้มส่งสายตานิดนึงอ่ะลอง
เดี๋ยวขอทดลองขอทดลองขอทดลองแล้วกล้องนี้นะกล้องนี้นะ
ค่ะ
เมญ่าต้องไปดูตรงโน้นนะเมญ่าเออ ครูเมญ่าครูเมญ่า
ก่อนเดินกลับทิ้งสายตา สวยงามค่ะสวยงามค่ะ
ตายละไปประกวดมิสหัวโปกกะโหลกควายได้แล้ว ตามลำสาลีเขามีประกวดอยู่นะเออ